Play Channel พร้อมเสิร์ฟความสุขกับหลากหลายรายการวาไรตี้ในช่วง Happy Hour 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม วันจันทร์พบกับเรื่องสนุกที่พร้อมให้ทุกคนมาอาสามีส่วนร่วมในรายการอาสาสนุก วันอังคาร มาดามมด พร้อมแล้วที่จะทำให้คุณได้ฮาจนน้ำตาเล็ดกับรายการ The Amazing มด แล้วต่อด้วยรายการรวมพลคนชอบสร้างรอยยิ้ม กับการทำกิจกรรมในที่สาธารณะ ในรายการม็อบสร้างสุข วันพุธตามไปคุยกับคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดากับ 2 พิธีกร โอปอและลูกกอล์ฟในรายการ OMG วันพฤหัสบดีตามไปตะลุยทั่วไทยในมุมที่แปลกและซ่าไม่เหมือนใคร กับรายการตามไปดูทั่วไทย วันศุกร์เด็กชายโน้ตและเด็กชายซันนี่จะพาคุณไปท่องเที่ยวให้ทั่วห้องเรียนในโลกกว้างใบนี้ ในรายการ Classroom Play Channel ช่องบันเทิงคุณภาพจากค่ายหนังอารมณ์ดี GTH